นี่ครับถัง อันนี้คือถังใส่นมนะครับเนี่ย ถ้านมเราไม่พอนะครับผมจะมาเอานม ไปให้งัวน้อยนะครับผมงัวงัวน้อยไม่พอ นี่ครับการรีดก็ จะประมาณนี้นะครับผม เสียบเข่าเสียบออกเสียบออกเสียบเข่าเสียบเข่าเสียบออกนะครับ นี่ตัวนะ ที่ไล่งัวมาครับผมจะประมาณนี้นะ นี่ไล่งัวมามาขังไว้นะครับก็จะมีสองคอก กันไว้นี่เป็นเคนนะครับตัวนี้เป็นเคนนะครับ งัวก็จะเข้ามานี่ครับ ในช่องที่ บังคับให้เข้ามาครับผม ฝั่งนู้นก็เป็นช่องออกนะครับที่รีดแล้วนะครับผม พอเข้ามาครับงัวก็จะ มา ทำความสะอาดนะครับผมหัวนมนะครับผม ทำความสะอาดหัวนมโดยพนักงานนะคุณภาพ ห้าสิบห้าสิบนะครับผม ก็ทำความสะอาดหัวนมนะ เป็นน้ำยานะ ทำความสะอาดนะครับผม หัวนมก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับหัวนม ก็จะไหลมาไหลมาครับเครื่องนี้มีอยู่หกสิบนะครับผมหกสิบช่องนะครับผม นะครับหกสิบช่องนะครับผม งัวนะงัวก็ได้รีดอยู่ เจ็ดคอกเจ็ดคอกนะครับผมเจ็ดคอกกับตกคอกละ ร้อยนะแปดสิบ เก้าสิบถึงร้อยนะครับผมบางคอกก็ร้อยนะครับผมบางคอกก็เก้าสิบนะครับผม แปดสิบนะครับผม นี่ครับ เวลามาถึงจุดนะครับตัวนี้ก็จะไหลขึ้นนะครับนี่ครับมาดูนะครับ ตัวนี้ก็ ไหลขึ้นนะครับผม แบบอย่างนี้นะครับ พอไปถึงปั๊บคนรีดก็จะคอยเสียบนมนะครับผม นม ฟาร์มงัวก็ ถ้าเป็นฟาร์มงัวตัวใหม่นะครับฟาร์มงัวแบบใหม่ก็นี่นะครับก็จะเป็นฟาร์มงัวแบบ auto automatic บ่ ครึ่งหนึ่งบ่ นะ ไม่ต้องไล่ออกนะครับแบบเก่าก็จะเป็นช่องช่องช่องแบบยาวๆครับ ต้องไล่ออกแต่อันนี้ไม่ต้องไล่ออกครับแต่ต้องจะไปถึงบ่อนมันมันก็จะเดินเดินออกเองนะครับผม นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ พนักงานครับ นะครับ ก็ โรงรีดก็อยู่กันแบบนี้นะครับผม รีดสามกะนะครับผม กะตีสองนะครับผม แล้วก็ กะสิบโมงนะครับผม แล้วก็กะ หกโมงนะครับผมหกโมงเย็นนะครับผมอ่ะ แล้วถ่ายพรีเซนเตอร์ก่อนพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์จับนมวัว อ่ะวันนี้ก็ แค่นี้เด้อพี่น้องบ๊ายบายจ้า